กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับมากับความสวยงามของรถอีกหนึ่งคันนะฮะที่มากันค่อนข้างเยอะในช่วงนี้สำหรับการเคลือบแก้วรถมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Fatboy นะฮะเป็นตัวปี 2020 เลยนะครับ สีดำนะครับผมรถ Fatboy นะเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือล้อที่ค่อนข้างใหญ่อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับหน้ายางนี่อยู่ที่ 160 นะ แล้วก็ส่วนวงล้ออยู่ที่ 18 นิ้วนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 114 CI นะครับ มีความจุกระบอกลูกสูบอยู่ที่ประมาณ 1,800 ประมาณ 1,800 นะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ คันล้อหลังคันนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่ 240 นะครับ สังเกตนะฮะ 240 กว้างมากเลยทีเดียวนะฮะ วงล้อความกว้าง 18 เช่นกันนะครับ มาทำอะไรที่ร้านเรานะครับ คันนี้นะครับเคลือบแก้ว Mega Ceramic Pro แน่นอน Mega Ceramic Pro สำหรับมอเตอร์ไซค์ผมจะทำอยู่ประมาณ 3 รอบนะครับ เบอร์แข็ง 2 รอบ แล้วก็เบอร์ลื่นอีก 1 รอบ ทำให้รถมีความแข็งแรงมากขึ้น ในส่วนต่างๆที่ผมสามารถถอดได้ผมจะถอดเพื่อให้ทำความสะอาด แล้วก็เคลือบแก้วได้สะดวกก็จะเป็นในส่วนของนี้เบาะนะครับ ฝาถังชิวหน้าบังโคลนหน้านะครับ อะไรที่ถอดได้ผมจะถอด ถอดแล้วทำงานง่าย ผมจะถอด ถอดแล้วทำงานยากไม่ถอด ถ้าถอดยากยิ่งไม่ถอดเลยนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของตัวรถนะครับ สวยงามตลอดเวลานะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเบอร์นั้นดูนะครับ อยากได้รถสวยๆอย่างนี้ติดต่อดูนะครับ ก็อีกหนึ่ง ตัวเลือกนะครับ อีกหนึ่ง รถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่ใครหลาย ๆ คนเฝ้าใฝ่ฝันที่อยากจะมีไว้ครอบครองนะฮะสำหรับใครที่ต้องการความเงางามอย่างนี้หลังจากที่เรามีรถไว้ครอบครองแล้วก็อย่าลืมนึกถึง RPM Auto Detailing นะครับ เราจะทำให้รถคุณ งามอย่างอัญมณีอย่างเลยนะครับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยงามอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ชอบไหมนะครับ ถ้าชอบก็ขอบคุณครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ท่านเจ้าของรถ ผู้ใจดีคันนี้ด้วยนะครับ มาเคลือบแก้วกับเราอยู่แล้วประมาณ 2 คัน 3 คันแล้วนะครับ รถออกมาสวยงามทุกๆคันเลยทีเดียว สำหรับใครที่หลงไหลนะครับ ความเงางามนะครับ บ้าคลั่งความมันอย่างนี้นะฮะ เราจัดให้ท่านได้นะครับ เรื่องการดูแลดูแลกันไปยาวๆครับ เคลือบแก้วที่ไหนก็ได้ แต่เคลือบแก้วที่ดีมีคุณภาพเลือก RPM Auto Detailing ครับ แล้วเราเจอกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มิกกี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ